เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Project Hunt นะครับ เป็นเกมล่าสัตว์เอาชีวิตรอดในป่านะครับ แต่มันก็ไม่เชิงว่าเราจะมารอดชีวิตหรือไม่ มันไม่น่าจะมีสัตว์ดุร้ายหรือเปล่าแบบ แต่ว่าน่าจะมีเพราะว่าเรามีหลอดเลือดด้วยนะฮะ มันก็ต้องมีอะไรที่ต้องสะกิดเราแล้วก็ทำให้เลือดลด อันนี้อะไร backpack โอเค ก็เราไปเริ่มลุยกันเลยดีกว่านะฮะ กับการล่าสัตว์ในพื้นที่สัตว์ป่า นี่ได้เป็นพื้นที่ของเรานะครับ เปิด map เลย เอาแล้วก็มีเต็นท์อยู่ที่ต่างๆนะที่ให้เราไป checkpoint ใช่ แล้วก็นี่ได้เป็นเตียงนอน นอนได้ด้วยนะครับ อ๋อ มีว่าเราจะนอนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ นอนถึงตอนไหนนะฮะ แล้วก็มี mark บอกต่างๆอะไร แผนที่ โอ้ นี่มัน ห้องครัวสุดหรู เป็นอาคารของเราเลยครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ หอคอยเหรอ <laughs> ใช่หรือเปล่า แล้วก็มี item box โอเคเป็นที่ใส่ของเฮ้ยวันนี้ในกระเป๋าในกระเป๋ามีกระสุนด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี cooking เป็นหม้อนะฮะ หม้อทำกับข้าวทำอาหาร นี่ไงมีสูตรทำอาหารเป็นน้ำนะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีซุปเห็ด ซุปเห็ดเหรอ เราจะกินซุปเห็ดกันใช่ไหมนี่ อันนี้น่า stand ที่วางของเหรอ stand น่าจะใช่นะครับ นี่ shop ซื้อของ มีรองเท้าบูทนะครับกางเกง แล้วก็เสื้อ เสื้อจุดป่าแล้วก็มีกระเป๋าใหม่ครับ ถุงไม้ถุงมือ แล้วก็แลบ เป็น item ที่เราจะเอามาแลก เขาเรียกว่าอะไรวะ item แบบเหมือนว่าเป็นของ rare มาแลกจากตรงนี้ หรือว่ามันจะ สุ่ม drop มาหรืออะไรแล้วเรามาแลกหรือเปล่านะครับ shop weapon โอเคกระสุนปืนเพียบครับ มีปืนที่เราจะใช้มี IM7 36 มีปืนพกด้วยนะครับ พวกไรเฟิลจู่โจมก็มี เราน่าจะต้องได้ไปเอ้ย shotgun เหรอ เฮ้ยใช่ครับ auto เอาละแต่ซึ่งตอนนี้เราคงไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้เพราะว่าจะไม่มีตังค์นี่ครับ <laughs> โอ้นี่เป็นคราฟพวกหัวอะไรที่เราสามารถไปตั้งโชว์เรือไปขายได้นะครับ แต่ต้องได้เสียตังค์ด้วยนะในการทำมีกระต่ายมีหมูครับ แล้วก็มีกวางกวางเรนเดียร์ เฮ้ย เสียงกวางครับ แล้วก็อะไรนี่ ไข่ไก่ สำไร น่าไปเอาไปกินได้ปะเฮ้ย กวางครับ เอาละสัตว์ตัวแรก รู้สึกว่าปืนเราน่าจะซูมไม่ได้ อันนี้ระยะ100 เมตรหรือเปล่านะเห็นก็บอกเมื่อกี้นะครับ มาประลองความแม่นกันเลยดีกว่า เอ้ยย่า เอาละฮะเอ้ยรู้สึกมี achievement ด้วยนะครับยิงระยะ50 เมตร สวยโรนะครับมาตัวแรกก็ปิงปังดังปิงนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะเราต้องไปแล่จะมือไปแร่แล่สัตว์ ตอนแรกผมว่ามันน่าจะชิวๆแหละแต่หลังๆผมไม่รู้กันว่ามันจะชิวหรือ มอดกันเนี่ย อะไรนี่ โอ้มีบอกด้วยว่าเรายิงโดนตรงไหนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันโดนนะโอ้โหโดนเฉียว มันเฉียวหัวแล้วมันน่าจะน็อกพื้นหรือเปล่า <laughs> น็อกครับยิงในระยะ93 เมตรนี่ครับโอ้โหไกลอยู่นะ โอเคแล้วก็ได้เนื้อมา โอเค mission complete ครับ จบ quest เฮ้ยมันมี quest ให้ด้วยเหรอ ดีเหมือนกันนะ แล้วก็เราไปไหนต่อ
Hello, I'm Coordinator B from the Hunter Association.
โอเคเมื่อกี้รู้สึกว่าสมาคมนักล่าสัตว์นะครับจะโทรมาบอกว่าตอนนี้คือเขาส่งเรามาให้พื้นที่ที่เราล่าสัตว์ได้ตามสบายนะเป็นพื้นที่ที่เงียบสงบแล้วก็ไม่มีใครรบกวนคุณจะทำตาม เราหรืออะไรก็ช่างคุณแล้วแต่นะครับเขาบอกว่า ตามสะดวกสบายแล้วแต่คุณจะทำอะไรกับพื้นที่ณตรงนี้นี่ครับ เขาน่าจะปล่อยสลายให้เราแล้วแหละนะครับก็เขาจะบอกว่าให้เรา ล่าสัตว์แล้วก็มันมีรางวัลให้ด้วยนะครับ สำหรับการล่าเอ้ย ลูกแบนอะไรอะ ครับอะไรครับ โอ้ครับไม่แพง เฮ้ยมีสร้างบ้านด้วย เดี๋ยวนะไม่ใช่บ้านนะเป็นโรงนา คือยังไง <laughs> คือมันต้องใช้ไม้อ๋อเก็บไม้ทรีนแวร์แล้วก็ โอ้เป็นไม้ระดับใหญ่ระดับเล็กครับมาครับเพื่อเป็นไม้แพงแล้วก็มาครับเป็นโรงนาไอ้นี่เหรอโรงนาเรา ถ้าสมมติอัปเดตมันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เราล่าสัตว์แล้วก็ เอามาคราฟแล้วก็น่าจะมาเนี่ยครับว่าตรงนี้น่าจะเป็นรางวัลที่แบบ สูงๆเลยแล้วก็โอ้โหปืน <laughs> ราคาโคตรแพง มันจะไปล่าอะไรยังไงนี่ เดี๋ยวนะ คือของผมใช้ยังไงโอเคหมดแล้วใช่ปะ โอ้นี้ โอ้มีซอฟ มีแบบไว้เล็งเป้ายิงเล่นได้ด้วยนะครับเป็นนี่คือไก่เราน่าจะ ไว้แบบเก็บไข่มันหรือเปล่านะครับตอนนี้คือผมมีไข่อยู่ไข่ขายได้ด้วยนะครับ10 บาท <laughs> แล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่มันเฮ้ยเรามีตังค์ด้วยเหรอ200ผมได้มายังไง โอเคถือว่าเป็นตังค์ติดตัวแล้วกันนะครับ เอาละทีนี้เราก็จะออกล่ากันใช่ไหม เดี๋ยวนะคือตัวนี้มันมีอาหารด้วยประเด็นคือมัน ใช้ยังไงอะ เฮ้ยอันนี้ที่ย่างเนื้อโอ้นี่ไงไข่ไก่ <laughs> ไข่ไก่มาทำตรงนี้ได้ครับ ทำยังไง ไข่คลิกหรือเราใส่ได้เลย หรือเปล่า ไม่ได้ไง เอา <laughs> ผมจะใช้ไข่ยังไงล่ะครับ มันคลิกใช้ไม่ได้อ่ะ นะ สรุปว่าผม อันนี้มันเป็นที่ทอดเอ้ยหรือมันต้องมีกระทะก่อน ใช่อะผมว่าน่าจะใช่ แต่มันมีที่ซื้อกระทะหรือเปล่า ไม่มีอะ โอเคไปครับเดี๋ยวเราจะไปหาตังค์กันก่อนเลยดีกว่าแล้วก็ มันมีอะไรอะมาร์ค เฮ้ยมีตลาดมืดในพื้นที่ของเราด้วยนะครับแต่อยู่โคตรไกล <laughs> ไว้แล้วอะไรขึ้นบนแมปนะครับ เป็นตลาดมืดที่ คุณจะซื้อของที่มันผิดกฎหมายในนั้นได้ใช้อะไรที่ผิดกฎหมายแล้วก็คุณเอาไปหมดเลย น่าจะมีกระสุนพวกกระสุนที่มันถูกๆแล้วก็ปืนถูกๆนะครับในพื้นที่นั้น ใช่ แล้วก็มันมีของอย่างหนึ่งที่ตัวเนี้ยมัน แท็บคีย์มันใช้ยังไงอะ ใช้ อ๋อมันใช้แบบบอกพิกัดนะครับติดตามสัตว์ว่าสัตว์อยู่ตรงไหน เฮ้ย อย่างนี้มันก็ ข้างหน้าใช่ปะ กี่กิโลเมตรมันอยู่นานหรือเปล่า เฮ้ยเจอแล้วครับ80 เมตรเสียงอะไรเหมือนเสียงกวางเลยอะเดี๋ยว มันวิ่งมาไหนเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วมันจะหายไปแล้ว อยู่ไหนวะนี่เฮ้ยมันมานี่แล้วมานี่แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ฝั่งนี้ โอเคเห็นแล้วเห็นกวางเป็นกวางเนาะ เดี๋ยวนะมัน marking ไม่ได้หรอเฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นผมเหรอ มันวิ่งไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมันน่าจะเห็นผมจริงแล้วก็ โอ้มันอยู่ในระยะไกลเกินนะครับไม่ใกล้เกิน เห็นเอ้ยฝั่งนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าไอ้ตัว marking เรามันจะ ฝั่งไหนเฮ้ยมันเห็นผมวะ <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคเจอแล้ว เรียบร้อยฮะเอ้ยตัวที่สองมันจังหลายอยากเสียเหลือเกิน Achievement แล้วชิคโพย โอเค reload ครับ reload เมื่อกี้น่าจะโดนท้องเลยแหละ ตัวไหนครับ โอ้ใช่โอ้เกือบโดนท้องครับ ระยะ50 เมตร <laughs> ยิงโคตรใกล้ โอเค ได้เนื้อกับหนังมาเก็บครับ เดี๋ยวเราค่อยไป ทำไอ้นี่ตัว mission complete อีกแล้ว mission อีกแล้ว โอ้เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยได้มันได้ตังค์ด้วยนี่ว่า ฆ่าสัตว์ แล้วก็นะรู้สึกว่าไอ้ตัว marking ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันจะไม่หายไปเลยจนกว่าเราจะฆ่าได้ มันเหมือนแบบ มันเป็น เขาบอกว่าสมาคมนักล่าใช่ไหมที่เขาส่งเรามาในพื้นที่นี้ก็คือว่าไอสัตว์ทุกตัวที่เขามาปล่อยเนี่ยเขาอาจจะใส่ GPS ติดตัวไปแล้วก็ได้แล้วก็แบบให้เราไปซื้อของที่มันมี GPS ติดอยู่ในตัวสัตว์มาแล้วก็เราไปล่าอะไรอย่างนี้ใช่มันเพิ่มความสะดวกสบายให้เราไงเอาจริงเราไม่ต้องซื้อก็ได้ครับแต่มันมีวิธีแกะรอยอยู่นะครับ ก็มันจะมีไอ้ควันขึ้นอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน ตอนนี้คือมันมีอะไรบนแมป คืออะไรไอ้เนี่ย คืออะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ บนฟ้าวะ ไม่ใช่ <laughs> เหมือนอะไรสักอย่างเอ้ยนี่ไงเจอแล้วครับอะไรอะ อะไร โอ้ timber เป็นไม้นะครับโอ้ยเราต้องเก็บไม้พวกนี้เหรอแล้วก็ไป craft เอานะครับ craft เป็นไม้ plank แล้วก็ไป อัปเกรดโรงนาเราโอเคเดี๋ยวผมเดินตามนี้ก่อนรู้สึกว่าไอ้รูปเห็ดนี่น่าจะเป็นเห็ดให้เราเก็บไปใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวสัตว์ตัวที่3เราอยู่ใกล้เลยครับ ไม่รู้กันว่าเป็นตัวอะไร นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ มันอยู่ระหว่างทาง เดี๋ยวนะติด ไอ้พวก เราต้องนิ่งๆและเงียบๆไว้ครับ <laughs> ถ้าวิ่งแล้วมันได้ยินเสียงนี่ป่วนเลย เฮ้ยเจอแล้วครับ100 เมตรข้างหน้า นี่นะครับเนี่ยไอ้จุดที่เราสามารถแกะรอยสัตว์ได้ นี่มันก็จะขึ้นบอกว่า สัตว์วิ่งไปทางไหนนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีจุดต่างๆเต็มไปหมดเลยครับ นี่ตรงนี้จุดหนึ่ง นี่ขึ้นบอกว่าเป็นกวางวิ่งไปตรงนู้น เอาแล้ว <laughs> กวางที่เราตามหาอยู่ฝั่งนี้เอ้ยเจอแล้ว marking อยู่ใกล้ครับโอเค100 เมตร นิ่งไว้ฮะนิ่งไว้ คือประเด็นคือมันไม่เห็นตัวนี่สิ เฮ้ยเดี๋ยวเราเจออะไรอะ เฮ้ยกวางติด เอาเสร็จโจรดิครับ เฮ้ยไม่ใช่ตัวที่เรา marking ไว้ก็ได้ โอ้ยมันติดกวางติดครับ เอาว่า งั้นเราก็ขอชำแหละเลยแล้วกันนะครับ เนื้อกับหนังไมเวลไปครับเดี๋ยวไปล่าตัวนั้นต่อ เฮ้ยนี่ อีกหนึ่งตัว เฮ้ยไอ้นี่ตัวที่เรา mark นี่ว่า โอเคจบเลยครับ Mission complete เลย ไม่ได้ยิงก็หัวยิงติดคอก็ตายแล้ว ยิงในระยะ15 เมตรอะโคตรแรง <laughs> โอเค จบไปอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวนะมันมีจุด2จุดไอ้ที่จุดเป็นจุดจุดจุด3จุดนี่คืออะไร คืออะไรฮะเราต้องพิสูจน์ว่ามันเป็นอะไรแล้วก็ผมต้องเดินตามหาไม้เพื่อไปทำไม้แพลง เฮ้ยเจออีกแล้วสัตว์ โอ้100 เมตรเลยครับ เฮ้ย มานี่มันมานี่ มันมีเสียงครับเฮ้ย มีเสียงเดี๋ยวโอ้อุตส่าห์ได้ยินเสียง เดี๋ยวนะ ไม่เจอแล้วโอเค ช่างเหอะเดี๋ยวผมจะลืมจุดเฮ้ยเดี๋ยวไม้แถวๆนี้ครับ เจอแล้ว เก็บครับ แล้วก็อะไรจุด ตรงไหนเฮ้ยนี่ครับ เป็นอะไรเดี๋ยวเบอร์รี่เหรอ ใช่ครับ เบอร์รี่สีเหลือง ไปครับเดี๋ยวไปดูเห็ดก่อนมันจะเป็นรูปลักษณ์แบบไหน จะบอกนะว่ามัน ขึ้นอันเดียวอะเห็ดอะ ไหนเอ่ย อ๋อนี่ไง ใช่ครับ เอาละเราได้ achievement มาอีกแล้วเห็ดหนึ่งอัน แล้วก็ตอนนี้marking ของสัตว์คือผมมีอยู่2อันนะครับ เดี๋ยวนะทำไมผมไม่ได้หัวมันไม่ดอกหัวเลยโอเคงั้น ใช้เพื่อไล่ตัวครับไป เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเหมือนเสียงหมูป่าเลยครับ มันใช่พิกัดเดียวกันไหมเดี๋ยวนะ ใช่หรือเปล่าไอเสียงนี้มัน เหมือนหมูป่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เสียงหมูอีกแล้ว เอาละมีสัตว์อยู่2ตัวบอกเลย รีโหลดไปเลยครับ เผื่อมันฟุกเผื่อวิ่งมาทางนี้ หมูป่ามันต้องมาทางนี้แน่เลย เฮ้ยจะได้ยินเสียงแล้ว นั่นไง หมูมันวิ่งเร็วจีเลย ไปไหนแล้ว นั่นเห็นแล้ว อยู่นิ่งๆนั่นแหละ <laughs> เก็บไปแล้วหนึ่งแล้วก็ เมื่อกี้เห็นแวบๆโอ้ยเร็วจัดเลย <laughs> เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงปืนเป็นไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอเคเอาหมูก่อนโอ้ยิงเข้าแบบ ยังไงก็โดนอ่ะ ยิงติดคาหลังนะฮะ โอ้ระยะ20 เมตรโอเคเก็บเนื้อ ได้ยินเสียงอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแอตแทกเหรอ เฮ้ย หมูป่าเข้าโจมตีชัวร์ เฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เฮ้ยพัด โอเคนี่น่าจะ headshot เลยครับ เฮ้ยหมูป่ามันดุหลาย <laughs> เมื่อกี้รู้สึกจะเป็น สามีภรรยากันหรือเปล่ามันเป็น2ตัวด้วยกันนะครับ มันมีบอกเพศด้วยป่ะ อ๋อนี่ไงมีบอกอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวเมื่อกี้นี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อันนี้เป็น ตัวเมีย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มีตาด้วย ตา เอาไปทำอะไร เฮ้ย
Hello?
เอา marking ผมหายเลย
I have something to report.
What is it?
<laughs> โอ้ดวงตาสัตว์มันเปลี่ยนสีนะครับ เมื่อกี้เขาเลยถามทางสมาคมนักล่านะว่าสัตว์มันเป็นอะไร หรือว่าไอ้ตามันเปลี่ยนสีเพราะว่ามันดุร้ายนะครับ เอาละทีนี้มันเริ่มแปลกๆซะแล้ว ตามันเปลี่ยนสีงั้นแสดงว่ามันต้องมีอะไรพิลึกพิลึกเนี่ยว่าผมจะไม่ล่ากลางคืนแล้วกัน <laughs> ว่ามันไม่ปลอดภัย สรุปแล้วไอ้กวางเมื่อกี้ผมหายเลยฮะ ยิงหมูไป3ทีกวางหายเลย <laughs> หายจิ้นเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ของที่เราล่ามานี่มันเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไม้นี่คือผมน่าจะยังไม่ต้องคราฟ เดี๋ยวไปก่อน เอาใส่ใน item box ไว้ก่อน ไข่ไก่ <laughs> โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราหนังกับไอ้เนื้อ มันน่าจะได้ใช้นี่กระสุนปืนพกยังไม่ได้ใช้ครับ เห็ดกับเบอร์รี่ไว้ก่อนแล้วก็ไม้เก็บไปครับ เรายังไม่ได้ใช้ในตัว marking เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปดูเนื้อกับหนังมันทำอะไรได้ ขาดมันขาดเขา ถ้าเราได้เขากวางมาเราก็จะทำไว้ตัวนี้ได้ครับ หัว หมูป่าก็ขาดแค่หัว สรุป เฮ้ยมีข้างล่างอีก เดี๋ยวนะ มันมีเยอะแยะเลย ไม่ใช่แค่หมู กระต่าย มีหมีด้วยนะ แล้วก็หมูป่าแบบดุร้าย มีหมาป่าด้วย โอเค ตอนนี้เรายังไม่มีของที่จะคราฟ สรุป ตอนนี้ผมมีตังค์เท่าไหร่ 1,400 ครับ ซื้ออะไรได้ ซื้อบูท ว่าตอนเนี้ย อันนี้เพิ่ม stamina ด้วย กระเป๋าผมยังไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ งั้นจัดมา เราต้องการบูทฮะ ปักใช้เงินแบบสิ้นเปลืองมาก แล้วก็ถุงมือมี400โอเค ขอระดับ กลางๆแล้วกัน นี่ครับ จัดมา มีบูทแล้วก็ กระสุนผมลืมซื้อกระสุน ชิปแล้วฮะ กระสุนนี้ได้5นัด ใส่ไปครับถุงมือ โอเค นี่ ถุงมืออย่างเจ๋งครับ ตอนนี้เต็มหน้าเราน่าจะไม่ลดสักเท่าไหร่นะครับ วิ่งในแบบยาวๆ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยหมาป่า ปัก เอ้ย ได้โชคเฉย <laughs> ตื่นเช้าแล้วเจอหมาป่าฮะ โอ้เกือบงับซะแล้ว โอเคได้หนังมา โชคช่วยหรือช่วยโชค <laughs> โอเคณตอนนี้คือผมจะไปอีกเต็นท์หนึ่งเผื่อ มันจะมีอะไรให้เราล่ามากกว่านี้นะแต่ตอนนี้ก็คือ ผมเจอหมาป่าแล้วนะครับแต่ เดี๋ยวอีก เฮ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้นมีอีก แวบแวบ นี่ไงครับเอ้ยเอาดิ จัดมาอีกครับ เอาละตัวที่2ของวันนี้ครับวันที่2เข้าไปแล้ว เอาละโดนไหนครับโดนไหนโอ้โดนขาหลัง แต่ก็ได้อะนะ แต่หัวผมว่ามันน่าจะ drop ยากนะครับในการล่า ตัวนี้ได้แค่หนัง หรือว่าไอ้ตัวนั้นมันไม่ใช่หัวหรือมันเป็นแค่บอกแค่ว่าให้เราล่าหนึ่งตัว ก็สามารถคราฟได้ ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ตัวนี้มันขึ้นรูปเห็ดกับไอ้กิ่งไม้อะเต็มแมปเลย <laughs> ประเด็นคือผมจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมันเป็นกิ่งไม้จริงๆนี่ครับเป็นเต็นท์จริงๆด้วย โอ้โหเป็นจุด checkpoint เลย แต่นอนไม่ได้ <laughs> เพื่ออะไรฮะ นะคือเราค้นหาเต็นท์เฉยๆเราก็แบบนอนไม่ได้อยู่ไม่ได้เนี่ยนะ แล้วสรุปเราก็ต้องกลับ ที่พักเดิมเราเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มาทำอะไร เฮ้ยนี่ไง50 เมตร โอเคครับ ฮะ วิดรับบิดโอเคโอเป็น achievement ฮะ โอ้เรนเดีย ขอได้หัวแล้วกัน นี่เป็นกวางใหญ่ด้วยครับ โอ้ headshot เลยช็อตนี้100 กิโลเต็ม ได้เนื้อกับหนังเหมือนเดิม แล้วก็ตัว marking ผม เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยมันมาโจมตีเราแน่ครับบอกว่าแตกหมูเหรอ เอ้ยหมาป่าครับเอาดิ อย่างนี้ผมชอบอยู่นะขี้เกียจตามหาให้มันมาหาเองเลย <laughs> โอเค รุ่นไหนผมไม่รู้แต่ผมเก็บก่อนแล้วกันนะครับเอาไปขายเอาเนื้อมันไปขาย ย่างไม่ได้เราก็ขายนั่นแหละ แล้วก็มีตลาดมืดอยู่ โอ้โห <laughs> ถึงว่าจะอยู่ใกล้ว่าจะเดินไปสำรวจอยู่นะว่าตลาดมืดมันขายอะไรให้เรานะ เพื่อแบบเอาของเอานั่นไปนี่ไปขายแล้วแบบมันได้เยอะ เฮ้ย2ตัวเลยนี่ว่า อาจารย์เจอหมาป่าครับ เฮ้ย <laughs> ยิงพลาดยิงพลาดโอเคเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหสาตามรอยได้ครับ ผมเป็นหมาป่าสองตัวครับ นี่เอ้ย โอเค เราฆ่าไปแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันน่าจะมา เอาเดี๋ยวไป เฮ้ย ชิปแล้วมันอยู่ไหนเมื่อกี้ เอ้า มันหายเลย เอาเมื่อกี้ผม mark แล้วนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้นี่ไงโอ้โหไม่ขึ้นบอก mark ด้วย เกือบหาไม่เจอแล้วโอ้ยตัวหนึ่งไปไหนอะ คือผมตามรอยมาสองตัวนะครับ เฮ้ยเจออีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่มาป่ามันทำอะไรอะ โอเคครับ ไปอีกหนึ่งตัวที่ผมตามมา เดี๋ยวผมพลาดไปได้ไงเมื่อกี้ ยิงรีบไปวะ โอ้นี่ headshot เลยครับ จัดมา เฮ้ย ด้วยเนื้อแบบlimited edition นะครับเป็นเนื้อดีแบบ ดีจัดๆอ่ะ คือผมเดินไปเดินมาจะเจออีกเต็นท์หนึ่งแล้วนะฮะ จุด checkpoint อีกที่แล้วก็ พ่อค้าตลาดมืดอยู่กับเราฮะเอ้ยผมจะเดินไปถามเขาด้วยว่าเขาขายอะไร ใช่เผื่อแบบ มีของที่ผมอยากได้อะ <laughs> ตรงนี้แหละโอเคเดี๋ยวไป เต็นท์เราก่อน เฮ้ยเสียงอะไรอีกเสียงกวางหรือเปล่า เฮ้ยมีสองตัวครับโอเคเดี๋ยวได้เต็นท์มาละ เฮ้ยหมูป่าเดี๋ยวนะ เฮ้ยจับจับ เอาเดี๋ยว <laughs> reload เลย reload อยู่นิ่งๆให้ยิงหน่อย หมดไปเป็นแม็กเลยเมื่อกี้ ล่าทีให้มันคุ้มหน่อยฮะ ขี่แล้วก็มันมีสองตัว ตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ มันเป็นคู่กันนะเมื่อกี้ตัวผู้ตัวเมีย โอเคเฮ้ยเอา พ่อค้าผม เอาละมัวแต่เสียเวลา พ่อค้าหนีกลับบ้านละ เดี๋ยวนะผมเพิ่งรู้อย่างหนึ่ง คือไอ้เต็นท์ที่เราไปเจอนะครับกลางป่าคือมันสามารถ warp ได้ด้วย ใช่ครับเราสามารถ warp ไปอีกเต็นท์หนึ่งที่เราเจอได้นี่ มัน teleport ไปเลย นี่แหละฮะผมรู้แล้วว่าไอ้เต็นท์มันสามารถทำให้เรา ทำอะไรได้แล้วก็บ้านนะเราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วก็ warp กลับได้อย่างสบายใจ โอ้แล้วผมเดินกลับ ไม่นะ ผมไม่น่าทำแบบนี้เลยเอ้ยอะไรอะ เฮ้ยบน เราอยู่บนนี้เห็นเลยนะแต่เมื่อกี้100 เมตรเลยนะ เสียงอะไรอะ โอเค ปล่อยไปแล้วกันนะครับ ถือว่าปล่อยเขามีชีวิตรอดต่อไป <laughs> เอาละของมาเก็บ โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเราสามารถไปที่ไหนก็ได้ แล้วก็ ล่าสัตว์จากพื้นที่นั้นๆได้แบบสบายเลยนะ แต่ประเด็นคือตัวนี้คือผมต้องไปหาตังค์ โดยการเอาเนื้อพวกนี้ไปขายนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันรู้สึกเราจะเอามา ทำเป็นแบบเราล่าแล้วก็มาทำเป็นหัวแล้วก็ไปประดับอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าจะเอา ประดับอะไรดี เพราะว่าเอาเนื้อพวกนี้ไปขาย แล้วก็ไปอัปเกรดตัวเองน่าจะดีกว่าว่า ใช่ครับ แต่โอเคก็เดี๋ยวไว้ต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ Project Hunt ใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่เพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมมาถึงท้ายคลิปครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ